สวัสดีครับ คลิปนี้ทำเพื่อคนที่อยากใช้ Windows XP แล้วก็มีการ์ดจอ GTX เก้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์ ไอ้พวก เก้าหกศูนย์ อะไรเงี้ย เออ อยากใช้บน Windows XP นะครับ ต้องใช้วิธีการ mod เท่านั้น เพราะว่าลง driver ปกติมันจะลงไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า GTX เก้าแปดศูนย์ Driver Windows XP จะมีคนลงไว้นี่เจ้านี้นะครับ เจ้านี้คลิกเข้าไปโป๊กนะครับ เราจะเจอคลิป YouTube ของเขานะ ต้องขอบคุณเขาด้วย ที่เขาทำ mod ไว้ให้นะครับ เขาเรียกว่า mod driver นะครับ ใช้ได้กับ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti Titan Support กับ Windows XP นะครับ เราไปดู description เขานี่ แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆ เข้าที่ Drive ตรงนี้ไปโหลดมานะครับ สอนเลยนะกันนะครับ เออ เครื่องเนี้ย มันเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเขาเรียกว่า Chrome มันไม่ support ไปโหลดเครื่องอื่นเอาแล้วกันนะเพื่อน ไปโหลดเครื่องอื่นแล้วมันจะเข้าได้ แต่เครื่องผมมันเป็น XP ที่เพิ่งติดตั้ง มันไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ login อะไรไว้ เออ ผมไปโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ โหลดมาหน้าตาจะมีการดาวน์โหลดต่างๆ ให้บอกชัดเจน แต่ถ้าเข้าจากเครื่องนี้มันจะไม่เห็นนะครับ ผมไปโหลดอีกเครื่องนึงมาละ ไปโหลดมาเรียบร้อยมันหน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้ เปิดให้ดูเลยปุ๊บ เราจะได้ driver พวกนี้มาเนี่ย modify เนี่ย มันจะชื่อว่า สามหกแปดจุดแปดหนึ่ง Desktop Windows XP สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต Internal แบบเนี้ย เออ เห็นไหมเห็นไหมไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะนี่มัน chipset เครื่องผม มันจะมีที่เป็น driver สามหกแปดจุดแปดหนึ่ง ถ้าถ้าเราลงปกติอะเป็นยังไง ถ้าเราลงปกติอะมันจะเด้ง มันจะไม่ได้ ถ้าติดตั้งแบบ NVIDIA แบบเนี้ย อันนี้คือจาก NVIDIA นะครับ ถ้าปกติแล้วอ่ะ มันจะขึ้นเหมือนว่าหาหา driver หาการ์ดจออยู่ มันจะเด้งเลยทันที เดี๋ยวเราไปติดตั้งตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะโหลดโหลด อันนี้มาสอนคนที่ใช้ GTX เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหกศูนย์ Titan อะไรต่างๆ ที่เป็น เก้าร้อย ซีรีส์นั่นเองนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างแบบเนี้ย NVIDIA เนี่ยหน้าต่างแบบเนี้ยปกตินะ มันจะ checking นะมันจะ not เลย คือลงไม่ได้ ขนาด NVIDIA บอกว่ามันลงได้แต่มันลงไม่ได้นะ มันมีปัญหาอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจ มันเป็นบั๊กตัวบั๊กนะครับ เราก็ปิดไปปุ๊บใช่ไหม เราก็เข้า modify เลยเพื่อนๆ แตกมาเลย เนี่ยเอานี้ก็ได้ สามหกแปดจุดแปดหนึ่ง สามสิบสอง บิตแตกมาปุ๊บ ผมได้โฟลเดอร์มา นี่แตกมาแล้วเห็นไหมข้างบน เข้าไปปุ๊บ นี่มันจะมีอย่างนี้เลยเขาทำมาให้เสร็จสรรพเลย run คำว่า setup ง่ายมาก เขาทำโมให้เรียบร้อยแล้ว มันเข้า checking อีกรอบหนึ่ง มันจะโหลด มันหาเขาแก้มา เขาเขียน Notepad มา ตอนนี้มันลงไม่ได้หรอกเพราะว่าผมลงเสร็จไปแล้ว มันต้องการ restart เลยนะครับ ผมลงเสร็จแล้วเมื่อกี้ มันจะลงได้ครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยนะว่ามันจะลงได้นะครับ ลงได้ทันทีแล้วมันรอ restart ไง ผมก็ได้ถ่ายคลิปให้ดู อ่ะ กด restart ไปหนึ่งที ดูซิว่าเข้ามามันจะได้ไหม เพราะว่าตอนที่ผมทำเมื่อกี้มันได้ มันติดตั้งเสร็จ มันให้กดเยียด แล้วมันจะบอกว่าเราเจอการ์ดจอ GTX เก้าแปดศูนย์ ของท่าน โอเคไหมกดโอเค มันก็โหลดอีก เราพบอะไรวะ เอช ดี Audio ของ NVIDIA โอเคไหมกดโอเค มันก็จะเน็กเน็กไปจนโหลดเสร็จ แล้วมันก็ขอ restart หนึ่งที เราก็จัดให้ครับ มันจะมีขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วใช้งานได้ดีแสดงว่าจบนะครับ เนื่องจากตอนนี้ปัญหาของ XP ก็คือว่าใครที่ใช้ GTX เก้าร้อย Series คุณจะไม่สามารถลง NVIDIA ปกติได้นะครับ แม้ว่าคุณจะเจอ driver ที่รองรับ XP ลงไปก็เด้ง ลงไปก็พังแน่นอน ผมลองมาหลายวิธีแล้ว อ่ะ มาดูกันว่าเข้ามาแล้วจะมี driver หรือยัง เมื่อกี้มันลงเสร็จแล้วนะครับ เขาเรียกว่า driver mod การ์ดจอ ดูกันครับ ผมก็ลุ้นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าเพิ่งลงเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใช้ได้จริงไหมนะครับสำหรับการ mod ของพี่ฝรั่งช่องเมื่อกี้นะครับ แต่มันลงได้แน่นอนแล้วเมื่อกี้ คือลงผ่าน ปกติจะลงไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเลขไหนก็ตามลองหมดแล้วนะครับ ผมเอา driver เฮ้ยนะมาแล้ว ตัวหนังสือเล็กๆอย่างนี้แสดงว่าเข้าจริงๆนะครับผม มาดูกันครับว่า driver การ์ดจอเข้าหรือเปล่า ว้าว นี่ไง NVIDIA มาแล้วนะครับ จบนะครับเพื่อนๆ เราสามารถใช้โอ้ต้องขอบคุณคุณพี่ฝรั่งเมื่อกี้เลยนะทำให้ผมได้ใช้ Windows XP แล้วก็เป็นแบบที่ต้องการนะคือ ครบ นี่ผมจะเลือกเป็น Full HD ตึ๊บ นี่ได้สัดส่วนที่ถูกต้องที่ต้องการและเรียบร้อยนะครับ สวยงามชัดแจ่มนะครับผม เห็นไหมเฮ้ย ใช้ Windows XP Too Faster ด้วยนะผมอะ <laughs> เยี่ยมครับ ต้องขอบคุณพี่ฝรั่งคนนั้นเลยนะฮะ พี่ฝรั่งคนนั้นเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้เครดิตเขาก่อนนะครับ เรามาลองทำแบบคนไทยทำนะครับผม เป็นครั้งแรกที่ผมเจอบั๊กอะไรแบบนี้ ผมไม่เคยเจอมาก่อน มันคือบั๊กการ์ดจอ GTX เก้าพัน Series ที่ผมใช้คือ เก้าแปดศูนย์ ผมพยายามหาวิธีหลายทางมากว่ามันจะทำยังไงให้มันลงได้นะครับ ทั้งที่ NVIDIA บอกว่ามันมี driver ที่รองรับ แต่พอลงจริงๆแล้ว ผมไปหาโหลดมาจากพวกแนบลิงก์หรือว่า NVIDIA โดยตรงมันก็บอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่าน ไม่เคยผ่านเลยนะครับ จนได้พี่คนนั้นแล้วแหละนะครับผม ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ นี่คือสวรรค์ของผมเลยสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ GTX เก้าแปดศูนย์ ของผมรันบน Windows XP ได้ และใช้งานได้นะครับ เออ ใช้งานได้ อ่ะผมพิมพ์ก่อน เราต้องให้เครดิตเขาสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิป เนื่องจากมันทำได้จริง ๆ ด้วย ง่ายๆเลยนะ ใครมีการ์ดจอเก่าแล้วอยากไปลง Windows XP นะครับ นี่เข้าที่วิดีโอครับโป๊ะ แล้วจะเจอคลิปพี่คนนี้เลยนะครับ ที่เขาเขียนว่า NVIDIA GTX เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti Titan Driver รองรับ XP เข้าไปโป๊ะ ช่องไหนช่องไหนดูช่องดูช่อง อ่าพี่ฝรั่งคนนี้พี่ฝรั่งคนนี้นะครับเดี๋ยวปิดเสียงก่อน ไหนวะเนี่ยไหนชื่อช่องเขาอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเขาช่องเขาอยู่ไหนเนี่ย คือเน็ตเน็ตของ Windows XP ผมเนี่ยแบบ ไม่ค่อยดีว่ะ มันเป็น Wi-Fi ใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้มันใช้สายแลนได้ก่อนทำไมมันไม่ขึ้นนะมันมันเหมือนองค์ประกอบมาไม่ครบผมจะดูช่องเขาเนี่ย อืมเน็ต Wi-Fi มันไม่รับที่ช้าจังเลยนะครับอ้าวเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง GTX มันเหมือนไม่สมบูรณ์อะ Driver XP เห็นไหม NVIDIA มันก็บอกให้โหลดนู่นนี่นั่นเนี่ย มาใช้ไอ้ตัวนี้มันรองรับนะ แต่ลงจริงๆแล้วลงไม่ได้นะครับ ผมลองมาหมดแล้วเพื่อนๆเอ่อมันคือช่องอะไรเนี่ย มันไม่ขึ้นให้ผมดูอะเราต้องขอบคุณเขานะครับ จริงๆ ไม่ขึ้นอ่ะ เอาอย่างนี้ มาเครื่องนี้ผมดีกว่า เครื่องนี้ไม่เข้าใช่ไหม มาเครื่องนี้เลย มาเครื่องนี้ มาเครื่องนี้ เราต้องขอบคุณเขานะครับ เพราะเขาทำให้เราได้ นี่ไง ช่อง ช่องขึ้นไปแล้ว เครื่องนี้ผมเปิด เปิดลองอยู่นะครับผม นี่ที่โหลดมาเนาะ นี่ เออ ให้ดูเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ช่อง Retro Komodo นะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งจุดหกห้าพัน เนี่ย สีนี่เลยนะ ช่องเขาอะนี่เลยเขาเป็นคนทำให้เรานะสำหรับ Driver GTX เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti Titan นะครับ จะโหลดก็เข้าเนี่ย ข้างล่างเนี่ย Drive Google เนี่ย หน้าต่างมันจะเป็นแบบเนี้ย เออ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูนี่แบบนี้ แล้วก็คลิกโหลดทีละอัน เอาอันเดียวก็ได้นะครับ ก็ถ้า หกสิบสี่ ก็ หกสิบสี่ ไป สามสิบสอง ก็ สามสิบสอง ไป โหลดไป internal external อะไรกันต่างๆ ก็ลงโหลดกันไป เนี่ย โหลดทางท้าย เนี่ย จิ้มตรงเนี้ย จิ้มทางท้ายอะ เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ดาวน์โหลดไปเนี่ยเนี่ย